ใช่ไหมเมนูแนะนำ
สุดๆเลยแหละจะบอกให้สุดๆเลยแหละจะบอกให้
เออแล้วก็อ่านเดี๋ยวนะถ้าไกลสขออภัยนะคะมองไม่เห็นจริงๆนะเอา
แล้วก็มีนี่ร้านนี้ร้านนี้
ร้านนี้อะไรคะ
มีขนมครก
ขนมครก
ขนมครก นี่ขนมครก
ขนมครกยังมีอยู่เยอะเลยนะ
นี่นี่ขนมครกอุ้ย
นี่ชูแล้วฟักทองเฮ้ยไส้ทุเรียนใช่ไหมไส้ทุเรียน
อันนี้อร่อยมากไส้ทุเรียนอร่อยมาก
เอ้ยอ๋อไม่รู้ฟังไม่ออก
อะไรนะคะ
ร้อยสี่สิบคิว
รอสี่สิบคิว
เฮ้ย
ช็อกแสดงว่าเมื่อวานหนูใช้เส้นเหรอ
โอ้สุดยอดแม่
เมื่อวานใช้เส้นได้ไปได้หยิบเลยเอออร่อยจริง
จริงเหรอ เลิศมากเลย
มองไม่ค่อยเห็นเลยต่อขาหน่อยค่ะ
เออฮะ
อะอะฮะ
มองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
มองไม่ค่อยเห็น
ก็ก็ฝากแม่ๆแบบอาจจะแบบ ลดระดับลงมานิดนึงย่อๆหน่อยแต่ร้านค้าเขาจะได้ขายของแล้วได้เห็นไรอันด้วยกันไง
ถูกร้านร้านถัดไปร้านถัดไปค่ะ
ร้านนี้ร้านนี้ร้านขายอะไรคะ
ไอติม
ไอติมเหรอจ๊ะ
อุ
อ๋อไอ้ติมเนสเล่สปอนเซอร์เราแม่
ย อู้เอ้ย นี่นี่มีหลายรสชาติมากเลย
มีหลายรสชาตินะไอติมเลนเด้เขาเป็นสปอนเซอร์เราด้วย
สุดยอดจริง แต่พี่แนะนำด้านหลังของเรา
ยังไงแม่
หมูกรอบที่อร่อยที่สุดในโลก
หมูกรอบเนวดายเออ
ไม่มีมันตายค่ะ อร่อยสุดๆ บอกเลยขออนุญาตเลยค่ะ
ที่สุด เมื่อวาน
ขออนุญาตเลยค่ะ
คือกัดกรอบกรุบเลยนะคะนี่
ที่สุดของที่สุดเป็นหมูกรอบที่ อร่อยมาก
มากมากจริง
พี่จะบอกว่าเมื่อวานนี้พี่อุดหนุนไปแล้วพี่ก็ไปไปเวฟแบบไร้น้ำมัน
เออ
หม้อไร้น้ำมันเป็นไง
กรอบกรุบ
อร่อยมากของกรอบกรุบกรุบอร่อยและกินกับส้มตำโอ้โห
จะบอกว่าอะไรรู้ไหมความพิเศษของเขาคือถึงแม้ไม่อุ่นมันยังกรอบอยู่
ถูกต้อง
อืม
เนี่ยด้านหลังเลยนะคะคิวแน่นจริง
ค่ะนะด้านหลังนะ